ກຳລັງຕຽມເຄື່ອງຕຽມຂອງຊິໄປປະແລ້ວ.
ມີເງິນມີຄຳ
ມີເງິນມີຄຳ ມີພົບກໍຕ້ອງມີຈາກ ສາວດີວ່າ. ເຮີ້ຍ ຢາກໄຫ້ແລ້ວບາດນີ້ ຕີບຊິໄຫ້ນຳສາວດີໄດ້ບາດ.
ຫາເງິນກ່ອນ.
ແມ່ເປັນອະໄລແມ່ ລູກສາວຊິໄປແລ້ວເປັນອະໄລ?
ໂອ້ຍ ຄິດຮອດລູກແລ້ວ.
ຄິດຮອດລູກ.
ຄິດຮອດແຮງແຫຼະ.
ບໍ່ໄປກໍຢ່າຊະຄຳດີ ເກັບເຄື່ອງ.
ໄປພັດບໍ່ມີເງິນ ທຸກຍາກ.
ສາວຕີບກໍຢາກໄປນຳເດ້ບາດນີ້ ຫາກ່ອນບາດນີ້ ຫາທາງໄປ. ອ່ານບໍ່ລົດມາເດີ ໄປເລີຍ. ນີ້ອ້າຍເດີ ນີ້ເດີ ໄດ້ວ່າສາວດີພາຜູ້ບ່າວມານຳວ່າ <laughs> ແທ້ມັນອ້າຍ
ເດີ ອ້າຍເດີ
ອ້າຍ ອ້າຍເດ້
ໄປຫາເງິນນະຈ້າ.
ອ້າຍສາວດີຕິ ສາວດີກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົ່ງຂຶ້ນລົດກ່ອນ. ໄປ ລາວຊິໄປນຳຫຼັງ ໄປນຳຫຼັງກ່ອນ. ນີ້ກໍເພິ່ນມ້າງຫຼັງຄາເຮືອນ
ມ້າງຫຼັງຄານະ ບໍ່ໄປບໍ່ໄດ້ໄດ້ລະວ່າ ມ້າງ
ໄປ ໄປ ສົ່ງສາວດີກ່ອນ. ຄືໄວແທ້ ຕອນນັ້ນຫາກໍມາສົ່ງ ມື້ນີ້ໄປເລີຍ ໄວອີ່ຫຼີ. ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນພາຍໃນ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວຕີບສາວດີສາວລາວອີກແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມາພົບພໍ້ສາວຕີບໃນມື້ນີ້ກໍເປັນບັນຍາກາດຍາມສວຍໆເນາະ. ມື້ນີ້ກໍສາວຕີບກໍຊິໄດ້ໄປສົ່ງສາວດີເນາະ. ເພິ່ນກໍຊິໄດ້ກັບໄປທຳງານເນາະ ຢູ່ຝັ່ງໄທພຸ້ນແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທຳງານເນາະ ກໍຄືວ່າແຫຼະເນາະ ມີພົບກໍຕ້ອງມີຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຖິງຊິຄິດຮອດກັນສ່ຳໃດກໍຕ້ອງໄດ້ຈາກໄດ້ລາກັນເນາະ. ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢູ່ໃກ້ໆກັນໜຶ່ງເນາະ ກໍບໍ່ໄກກັນປານໃດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຈັ່ງໃດກໍຄິດຮອດຄິດເຖິງກໍຊິໄດ້ໂທຫາເພິ່ນແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ສາວຕີບກໍຊິໄດ້ມາສົ່ງເພິ່ນເນາະ ໄປສົ່ງເພິ່ນຢູ່ລົດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົດກໍມາຮັບເອົາຮອດເຮືອນພຸ້ນແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ອາດຊິເປັນຈັ່ງໃດກໍໄປຮັບຊົມຮັບເບິ່ງກັນເລີຍເນາະ. ຖ້າສາວຕີບເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ກຳລັງຕຽມເຄື່ອງຕຽມຂອງຊິໄປປະແລ້ວ.
ມີເງິນມີຄຳ
ມີເງິນມີຄຳ ມີພົບກໍຕ້ອງມີຈາກ ສາວດີວ່າ. ເຮີ້ຍ ຢາກໄຫ້ແລ້ວບາດນີ້ ຕີບຊິໄຫ້ນຳສາວດີໄດ້ບາດ.
ຫາເງິນກ່ອນ.
ແມ່ເປັນອະໄລແມ່ ລູກສາວຊິໄປແລ້ວເປັນອະໄລ?
ໂອ້ຍ ຄິດຮອດລູກແລ້ວ.
ຄິດຮອດລູກ.
ຄິດຮອດແຮງແຫຼະ.
ບໍ່ໄປກໍຢ່າຊະຄຳດີ ເກັບເຄື່ອງ.
ໄປພັດບໍ່ມີເງິນ ທຸກຍາກອີ່ຫຼີ ບໍ່ມີເງິນເກັບ.
ເກັບເຄື່ອງຂຶ້ນໄວ້ຄືເກົ່າຊະ ບໍ່ໄປກໍຢ່າ ແມ່ວ່າຄິດຮອດ ຫັນໄປວ່າ. ກຳລັງຕຽມເຄື່ອງຕຽມຂອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້
ບໍ່ມີຜູ້ຫາ.
เครื่องสำอางค่ะ
ถามฟังดิ
ไปชี้ยันหิวเอาก็ได้แล้ววะ
หิวของก็ได้สิเป็นหยังคือเฮาซื้อเครื่องเฮาก็ยังหิวอะเนาะ
เป่าใหญ่เนาะเขาขึ้นเนาะ
เป็นหยังดอก
สบายดีเด้อ FC
สบายดีสะเพียง
สบายดี
นี่นะสะเพียงนี่เพิ่นก็ไปนำกันเนาะอยู่นำกันพี่น้องเอ้ยนี่ ห้ามกันเด้อซื้อเครื่องซื้อของก็ได้
มีแห้ง
ตั้งใจเก็บเงินเก็บคำเด้อสาลี
ดีมีแห้งเด้อ
เราตั้งใจอยู่แล้วเนาะ
ตั้งใจอยู่ติตั้งใจอยู่ เอาดีไป พอดี บ่คือฮอดสติบ่ไปนะ
ฮอดแล้วเนาะ
คิดว่าก็หนาวบ่ เฮ้ยจะให้น้ำตาสิไหล โอ้กำลังถ่ารถบ่นี่นะ ถ่ารถที่สาวดี ไปจะคนสาวดีมื้อนี่นะ
หลายคนอยู่
ไปลายบ่ เต็มรถเนาะ คือว่าอะไรคำว่าเราขี่รถอันเก่าแล้วตะกี้เนาะรถฮอนไดแล้วนะคือสิไล่หลายคนอยู่เนาะ
ยินดีเนาะรถคักเลยเนาะ
เย็นอีกมีแห้งอีกเนาะ
มักในรถอันสองแถวนะมันโล่งเลย
แม่น มัก เนาะ รถอันนี้ผัดขี่ได้หน่อยเนาะแถมยังอึดอัดอีก
แอดฮอด
ท่านใดจึงไม่ได้รถใหญ่น้ำเขานะขี่แล้วก็อึดอัด
รถไถนาครับ
โล่งคักติเฮงโล่งกว่ารถอัน อิหยังฮอนไดอีกเนาะ หักขี่ได้หน่อยเนาะรถตู้นะ เก่งกับเก้าคน
นี่กันเหมือนกันดิ
เก้าคนแย่กันหันกะเก้าคนกะ บางคนตัวใหญ่แน่ก็บ่ได้ <laughs> โอ้ยสิจากกันเลยมั้งแน่คือว่ามาแบบเลียวไปเลยสวัสดีกะโอ้ยเนาะอยากไปมันได้สติกะ
ไป
ไปเห็นเขาเจ้าไปอยากไปน้ำเขาเจ้าวันนี้ โยไปหลายคนก็สิม่วน ทั้งม่วนทั้งเมื่อยเลยเนาะ
ไปเที่ยวใครอยู่เนาะ
<laughs> ไปเที่ยวเขาอยู่ที่ไปเฮ็ดงานนี่บ่ <laughs> แบกไม้
ไปเที่ยวม่วนอยู่
แบกไม้ตากแดดบ่สวัสดีแบกไม้นะ
บ่ไปได้อยู่เนาะ
อยู่ไหนหรือบ่ถ้าเพียงไงค่ะ ถ้าเพียงตากแดดบ่
ยอดเลย
ยังตากแดดอยู่
เด็ดในโฮมแน่
มีฝนปะกันไปติ
ลมฝนพายุแน่
แพ้จักหน่อยสวัสดีกะ เอาไปเข้าห่มนั่นแหละจักหน่อยกะ
ห่มอยู่เนาะ
เนาะสวัสดี ปกติอยากไปมันได้บาทเลย หาก่อนบัดนี้หาทางไปนำก่อน
ไปนำกัน
ไปผัดบ่มีผู้เฮ็ดหน้าบาทเลยมีผู้อยู่นำแม่บาทนี่สะเพียงเอ้ย มีผู้ดึงงัวซะแล้ว <laughs> ทำไปก็ได้
ข่อยยังบ่มีให้เราอันให้เราว่านเราบ่ว่าน
บ่ภาษีดำบ่สองเท่าแล้วนะ
สองเสาละ
ว้าถ้าแหงหน้ากูเฮาไอ้บัดนี้ ถ้าคือว่าแล้วนี่ก็มีแต่ผู้นั่นอีแม่เราก็เฒ่าแล้วนี่ก็ ผู้ในทอดเราก็
ว่านนะ
หักสิบ้านเราคือกันนี่ก็ ข้าวสีดำก็ดำน้ำเล็กหน่อยหน้านู่นที่ว่ามันเป็นหญ้านะ
บอกให้เราว่านเราอ่ะ
แม่น
ดำก็ดำเล็กหน่อยมันเพราะมันบ่เมื่อย
แม่น พอมันบ่เมื่อยเนาะอีกกันเนาะ
แล้ว
ดำเบิดเนาะโธ่
เฒ่าแน่นะ
เออแม่นล่ะ ดำเบิดบ่ไหวดอกดำเบิดนะสาวดีก็บ่อยู่ว่าแต่เก่าสาวดีดำหน้าซอย สาวดีก็บ่อยู่บ่ไหวแล้วบัดผู้ดำหน้าไว้โลกาไว้ก็ไปเลย <laughs> โอ้ยเนาะ เฮ็ดจังได้ซะเนาะพอดี ไปจากบ้านเกิดเมืองนอน เอ้าเนาะแต่เช้าแล้ว อุ้ยตกหน่อยเดียวเนาะมื้อเช้านี่เนาะ ตกบ่ได้หลาย คิดว่าสิตกแฮงเลยคือว่ามืดๆมื้อเช้าเนี่ย แล้วพอฮอด8 โมงกว่า แจ้งมาแจ้งมาแดดออกเลย แต่ละมื้อฮ้อนช่ำแต่ละมื้อนะ ไปหน้าว่าเจ้าเลยแต่ละมื้อแต่เว้นน่ะ
เห็นนะ
ฮ้อนดิ
บ่เห็นหยังอยู่หมดมือ
เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกถ้าเพียงเลย
นอนอยู่ห่มม่วงหมดมือ
เขาว่าเขาเจ้าปลูกมันก็บ่ไหวดอกข่อยนะ
น้องก็นอนนำแน่
<laughs> ส่วนกว่าติห่มม่วงติ นอนแล้วลุกขึ้นมาแล้วก็กินส้มติโอ้คักนะ
ถูกอูแน่นอน
<laughs> มันไปใช้บ่ได้เนาะมันฮ้อนอีหลีครับออกแดดก็ตายอย่างเดียวเนาะ เบิ่งแดดอันแบบคือมันสิเผาคนขนาดนอนอยู่ห่มก็ยังคือแบบถูกไฟเผาเนี่ย
แม่นอาย
ฮ้อนแฮงเออ คำว่าถ้าให้ค่ำก่อนยังเฮ็ดก็4 โมง5 โมงยังมืดอยู่ยังอันแดดอยู่ แม่นบ่จักบ่ไปเบิ่งดูจักว่ารถมาแล้วบ่จัก คือปิ๊ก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 บอกแล้วว่าทางเขาโรงเรียนบ่
เออบอกแล้วว่า
ห่าน มาแล้ว ห่านบ่รถมาแล้วเด้อไปเลยนี่อ้ายเด้อนี่เด้อได้ว่าสาวดีพาผู้บ่าวมานำว่ะ <laughs> แท้มันอ้าย
เด้ออ้ายเด้อ
อ้าย อ้ายเด้
ไปหาเงินนะจ๊ะ
อ้ายสาวดีดิ ไปเตรียมตัว ไปป้าแล้วบ๊ายบายโอ้ยเนาะ
นี่มันมีเนี่ยดึงไปแล้วเล่นมีเนี่ย
ไป ลงไป
มันต้องลังแรกต้องหา
ไปอย่างดีดิ
5 เมตรเลย
ลืมของแล้วอะ
ลังที่สอง
ไปสวัสดี
ลังที่สามก็3 เมตร3 สเต็ป
ไปไปไปเดินทางปลอดภัย สวัสดีบ๊ายบาย
ได้คือกัน ปีใหม่สกุลมั้งเนาะได้คือกันมันโจ้
ไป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  ไปส่งสวัสดีก่อนพี่น้องเอ้ย ส่งขึ้นรถก่อน ไปเราสิไปน้ำหลัง
เออได้ไปน้ำหลังได้มีเห็ดบัตร
ไปน้ำหลังก่อน
มากนี่เห็ดบ่ไปบ่ได้ได้
นี่ก็เพิ่นมั่งหลังคาเฮือน
มั่งหลังคาน่ะ บ่ไปบ่ได้ได้ล่ะว่ะมั่ง
ไปไป ส่งสวัสดีก่อน
ใช้ปลาขาวดิจ้ะ
กำลังมา อิ๊ว คือไวแท้ตอนนั้นหาก็มาส่งมานี่ไปเลย ไวดี โอ้ หลายคนแน่เนอนมือนี่เนาะ คือสิหลายอยู่เบิ่ง บ่หลายบ่ ว่าคิดเที่ยวแรกบ่จ๊ะ น้องเที่ยวบ่จ๊ะ ปลูกมาแล้วผู้อ้ายเด้อ ไป โอ้ อันนี้ก็เพิ่นมั่งขีดไฟเนาะ
เฮ็ดบัตรค่ะ เฮ็ดแล้วเอาหาท่าเด้อ
ไปไป
ถ้าตัดผมก็ ก่อนเมื่อยเขานึ่งก่อน
ไป
แค่คือผ้านี่แหละมันยังกะ ลากที่ตะเวนอยู่ดีมีแห้ง
ขึ้นรถแล
ร่ำรวย้ร่ำรวย
ว โชคดีโชคดี
โชคดี
เดินทางปลอดภัย
มันยืน
เอาเบิดแล้วบ่เครื่อง
อิหยัง
ยัง ให้ไปทาน้ำบ่
โอ้ยเนาะ
เอาเงินให้ไปทาน้ำ
ได้หลายเด้อ
ไป
ไปนั่นแหละยังสิไปน้ำหลังเด้อผมนี่นะเฮ็ดบัตรอยู่
ไป
ทำบัตรอยู่
ไป
แห้งไปได้
ไป
เออร่ำรวยร่ำรวย
ไปขึ้นรถเลย ดีมีแห้ง
ตอนไหน เอ๊ะ คนน้อยเลยได้นี่ฮะ
โอ้ยเนาะสตีฟก็ได้ไปส่งสาวดีขึ้นรถไปทีมห้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอให้เพิ่นเดินทางปลอดภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้สาวดีเนี่ยเด้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวตีบเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เดินทางไปอีกแล้วเนาะเพิ่นก็มาเทศกาลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มาได้ประมาณ10มื้อนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นก็ได้กลับไปสู่งานต่อเลยเนาะสาวดีก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวตีบก็คิดฮอดคิดถึงเพิ่นอยู่เนาะแต่เฮ็ดจังได้สะเนาะด้วยความทุกข์ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยจำใจต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะก็สู้ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สู้ๆไผก็สู้ๆไปนำกันเนาะ อาจสิเป็นจังใดก็สู้ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อครอบครัวหรือว่าเพื่ออนาคตเนาะ บ่หาก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าเฮาบ่หาก็บ่มีไปหาเนาะเพราะว่าอยู่เฮือนอยู่ซ่านก็บ่ได้มีไผพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สติสดีก็ได้มีแต่สาวตีบเนาะอยู่เฮือนนำแม่เนาะ ตอนนี้ก็ได้กับอ้ายเนาะแม่เพิ่นก็อายุเฒ่าแล้วเนาะ กับหลานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เอื้อยของแม่หลานตัวหนึ่งก็สิได้กลับมื้ออื่นเนาะมื้อนี้ก็คือสาวดีกลับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลับไปฟังไทยพุ่นแหละโดยอาจสิเป็นจังใดก็ สติก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสติก็ต้องขอขอบใจเนาะ FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจเนาะหรือว่ามารับชมคลิปสติแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะสติก็ต้องขอขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสติก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี